ชื่ออิงกิตนะคะ สอบติด BAScii จุฬาปีนี้ค่ะ
รู้
ใช่ใครโทรมาไม่รู้เป็นเบอร์แบบศูนย์สองอะก็แบบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจาก BAScii นะคะแล้วตอนนั้นแบบกรี๊ดเลยอะพอเขาถามว่า innovation idea เนี้ยคนไม่ค่อยทำแบบไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงกิตนะคะ มาจาก เอ็ม ยู ไอ ดี เอส ค่ะ แล้วก็สอบติด BAScii จุฬาปีนี้ค่ะ
โอเค
ตื้นตัน
อย่างยื่นคะแนนเดียวเลยป่ะหรือว่า
ยื่นคณะเดียวเลย คือเราอะเล็ง BAScii มาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ปีก่อน เพราะฉะนั้นแบบเวลาเก็บคะแนนเงี้ย เราก็จะเล็งแค่ BAScii ถ้าแบบผ่านแค่ BAScii ปุ๊บเราก็พอแล้วแต่เผอิญว่าคะแนนรวมอะมันไปแบบผ่านพวก
อืม
อี บี เอ อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยลองยื่นไปก่อน
อ่า
แต่สุดท้ายก็แบบก็ไม่ได้ แต่ได้
อ่า
BAScii ก็คือโอเคแล้ว
ทำไมอยากเข้า BAScii นะ
ตอนแรกอะเราก็อยากเข้า บี บี เอ แหละ แต่ว่า บี บี เอ คะแนนมันเฟ้อมาก เราก็เลยพยายามหาคณะที่มันแบบว่าคล้ายๆ บี บี เอ แล้วก็ทำให้เราสามารถแบบทำธุรกิจได้เป็น entrepreneur ในอนาคตได้ แล้วก็มาเจอ BAScii แล้วเผอิญว่าพี่ชายก็เข้าพอดีด้วย ก็เลยโอเคงั้นก็เข้าตามกันจบอืม
อ๋อ อ๋อ ตอนที่สอบติดคือแบบเขาโทรมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เออ กรี๊ดมากคือตอนนั้นนะคอบ่นกับเพื่อนอยู่ว่า เอ้ย มันจะหมดเวลาแล้วนะ ทำไมเขายังไม่เริ่มโทรเลยอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอแบบอยู่ๆก็มีสายแทรกเข้ามาแล้วตอนนั้นเสียงเสียงสั่นมากแบบสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าอ่า คือก็คือกำลังโทรกับเพื่อนอยู่เลยเหรอ่ะ
ใช่กำลังโทรอยู่แล้วก็แบบมึงมึงแป๊บนึงขอวาง
เออ ใครโทรมาไม่รู้
ใช่ใครโทรมาไม่รู้เป็นเบอร์แบบศูนย์สองอะก็แบบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจาก BAScii นะคะ แล้วตอนนั้นแบบกรี๊ดเลยอะพอเขาบอกมาจาก BAScii ก็คือรู้แล้วว่าโอเคติดแล้วอย่างเงี้ย
เอ่อจากที่สอบติดมาคือรู้รู้มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
อาทิตย์ โหสบายใจมากกว่าแบบว่าเหมือนเราไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเหมือนถ้าสมมติเรายังไม่สอบติดใช่ไหมกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปโฟกัสตรงแบบสอบติดมากขึ้นแล้วงานโรงเรียนเราก็ต้องเก็บอีกช่วงช่วงแบบเขาเรียกท้ายเทอมอะกิจกรรมมันจะเยอะมาก
อ่า อืม
แต่พอตอนนี้เราสอบติดแล้วก็คือเราสามารถปล่อยวางตรงนั้นไปได้เลยแล้วก็เต็มที่กับชีวิตในโรงเรียนแบบก่อนจบม
อืม
หกเนี่ย
ตั้งแต่แรกเลยที่เรารู้ว่าเอออยากเข้า BAScii เนี่ยเราแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยก็คืออ๋อเก็บคะแนน คือด้วยความที่เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เก่ง math อะแล้วมันต้องเก็บ
อืม
เอส เอ ที อย่างเงี้ยก็เลยพยายามติวแบบติวเยอะมาก เริ่มเก็บแบบลงทุกรอบที่จะลงได้อะแล้วคะแนนก็คือค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ช่วงระหว่างเก็บคะแนนก็คือเก็บ port ไปด้วย เพราะ port ก็คือสำคัญอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
มัน weight เยอะมากใน BAScii เพราะเขาบอกว่า BAScii เป็นคณะที่เก็บ port กับสัมยากใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยต้องแบบรีบเก็บ port มีงานไหนลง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 ไว้ก่อนใช่แบบเก็บผลงานไว้
ลงหมด มีเทคนิคในการทำ port ยังไงบ้าง
อย่างแรกคือเรียนที่ phyll <laughs> เรียนที่ phyll ก่อน อย่างแรกอะคือตอนที่เราทำใช่ไหมเราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ เราก็พยายามที่จะ participate เยอะๆ เพราะว่าเป็นคนที่โกหกไม่ค่อยเก่งอะเวลาเขียนอย่างเงี้ยเออ
เออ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 
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรา participate เองแล้วเออทำจริงดีกว่า
ทำจริงดีกว่า
แล้วก็ค่อยเอามาเขียน แล้วก็ให้พี่เฟิร์นช่วยว่าเราควรจะแบบเพิ่มอะไรยังไงบ้างให้มี keyword ของที่
อ่าของมันอยู่
BAScii ต้องการอยู่ ก็จะช่วยได้เยอะ
การสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบสำหรับคนที่ อ่าน้องๆที่อยากจะเข้าบรรยากาศเป็นยังไงห้องมันยังไง
อืม อ่ะก็คือบอกตรงๆไว้ก่อนว่านี่ก็กลัวเหมือนกัน คือไม่ได้กลัว port ไม่ได้กลัวคะแนนเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องผ่าน แต่ว่ากลัวสัม
อืม อืม
เพราะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาคิดอะไรอะคิดเยอะแล้วก็คิดช้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าพอไปถึงด้านหน้าเขาจะมีห้องให้นั่งรอก่อนเป็นห้องเย็นๆแล้วก็จะมีแบบพวกพี่ๆปีหนึ่งปีสองเงี้ยเขาก็จะมานั่งคุยด้วย
อ่า
แล้วก็พอประมาณก่อนสิบนาทีอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกให้ไปรอหน้าห้อง
อ่า
คือห้องอะมันจะแบ่งออกเป็นห้าห้องเลยเป็นแบบโถงยาวๆอย่างงี้แล้วก็เป็นแบ่ง
อ่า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 
อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วพอเราเข้าไปนั่งรออะเราก็อย่างแรกคือต้องทำสมาธิไง
อ่า
แบบไม่จับโทรศัพท์ไม่ดูอะไรแล้วตอนนั้นอะพอเปิดประตูเข้าไปใช่ไหมก็จะมีกรรมการนั่งสามคนแล้วแบบห้องอะมันก็จะเป็นแบบวิวตึกสูงๆเลยคือถ้าสมมติกลัวก็คือสามารถมองวิวด้านหลังแทนได้
อืม
แล้วก็จะมีพี่นักศึกษาคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังคอยจับเวลาให้แล้วก็จะมีนาฬิกาจับเวลาอยู่ด้านหลัง
อืม อืม
แบบนั้นห้องห้องมันเป็นห้องกระจกแต่ว่าเขาแบบปิดหน้าต่างไว้ เพราะฉะนั้นแสงก็จะเข้าปกติกรรมการไม่ค่อยน่ากลัวแบบมีสามคนคือเหมือนเขาทำตัวไม่ให้ตัวเองน่ากลัวแหละหนูว่าเออแล้วก็พยายามชวนเราคุยเยอะๆแล้วก็เราก็พยายามยิ้มกับเขาเขาจะได้ยิ้มตอบเราเขาก็พยายามชวนคุยแบบติดตลกให้เราอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบหัวเราะเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ แล้วเราโดนถามอะไรบ้างเท่าที่จำได้
จดไว้อยู่เปิดได้ไหม
อ๋อโอ้ได้ได้ได้
ได้ตอนแรกอ่ะเขาก็จะให้เราแบบ introduce yourself ไปก่อนที่รู้สึกว่ามันโอเคนะส่วนนั้นแต่ว่าพูดได้ไม่หมดเพราะว่าเขาบอกว่าขอไม่เกินประมาณแบบสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีแล้วที่เราแบบซ้อมไปมันประมาณนาทีครึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะให้พูดเกี่ยวกับ
อ่าอ่า
innovation idea เราเหมือนประมาณ pitching ประมาณแบบไม่เกินสองนาทีให้เราพูดไปเลยว่าเราอยากพูดส่วนไหนเป็นหลักอะไรอย่างนี้ถ้าสมมติมีกระดาษสามารถเอาเข้าไปได้ก็เอาให้เขาดูนะตอนนั้นเขาก็จะถามต่อพวก
อืมอืม อ่ะ
innovation idea คือเท่าที่จำได้เหมือนเขาถามว่า innovation idea เนี้ยแบบคนไม่ค่อยทำแบบไปเอาความคิดนี้มาจากไหน มีถามว่าอ๋อคิดว่าปัญหาของแบบการ launch product นี้จะเป็นอะไร ซึ่งตอนนั้นก็อืมคิดอยู่แล้วคิดได้สองปัญหาเป็นแบบว่าทำ mass production ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แล้วพอตอบจบอะเขาก็ถามต่อว่ามีอีกไหม
โอ
มีอีกไหมอย่างเงี้ย้ก็เลยแบบอืมอ๋ออ๋อโอเคได้แบบอืมปัญหาแบบส่วนเล็กๆก็อาจจะเป็นอันนี้ต่ออย่างเงี้ยก็พยายามแบบไม่อยากพูดปัญหาเยอะอะ
อ่า อ่าอ่า เออเออเออ
เพราะเอาจริงๆแบบ product เรามันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเขาถามเราก็ต้องแบบบอกอะ
อ่าถามอะไรอีกบ้างไหมนอกจากไอเดียกับเตรียมตัว
มีอันเนี้ยยากมากเป็นสองคำถามที่รู้สึกว่ายากคือเขาถามว่าถ้าคุยอยู่กับคนที่แบบไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง climate change เลยอะจะอธิบายให้เขาฟังยังไง ซึ่งพอฟังครั้งแรกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นนางงามหรือเปล่าอะจริงๆนะนี่ก็พยายามแบบโอเคอธิบายไปก่อนว่าโอเคอย่างแรกฉันก็จะบอกแบบว่าเทอมของเขาว่าอันนี้มันคืออะไรแล้วก็ยกตัวอย่างให้เขาฟังปุ๊บปุ๊บไปเช่นแบบควันจากรถยนต์นู่นนี่นั่นมีผลเงี้ยก็พยายาม example เยอะๆเพราะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะตอนนั้นเขาถามต่อว่าในมุมมองของ business เองอะคิดว่า เอ ไอ มันเป็นยังไงสำหรับการมาแทนที่แบบพวกร้านค้าเช่นแบบ เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรเงี้ยแล้วตอนแรกเราตอบไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยตรงคำถามแล้วเขาก็ถามใหม่ว่าแบบแล้วในมุมมองของ business ล่ะต้องการแบบในมุมมองของ business เงี้ย
อ่าอ่า business เท่านั้น
ก็เลยโอเคตอบใหม่ก็ตอบได้
อ่าอ๋อคำถาม
มีถามเกี่ยวกับเรื่อง BAScii ด้วยว่าแบบเข้ารู้จักได้ยังไงทำไมถึงอยากเข้าอะไรเงี้ยใช่
อ่าอ่าก็คำถามแบบพื้น ฐานทั่วไปโอเคที่ที่ให้เตรียมนี่คือได้ใช้เนาะ
plain plain ใช่ก็เตรียมไปแล้ว ได้ใช้
อ๋อ
ก็คือสัมภาษณ์เสร็จก็คือเราก็ลงมาพัก เพราะว่าจริง ๆ ของเรามันเออรอบสุดท้ายแล้วในการแบบสัมรอบเช้าอะ
อ่าอ่า
แล้วเราก็เตรียมตัวไปทำ aptitude test อันนั้นก็คือสอบรวมเป็นโถงใหญ่แบบทุกคนที่ได้สัมเลย สอบรอบเดียว
อืมยากไหม
ยากอยู่ <laughs> ยากอยู่แบบมี สิบ ข้อแต่ว่า verbal อะไม่ค่อยเยอะ verbal แบบรุ่นพี่ปีก่อนเขาบอกว่า verbal เยอะกว่า math ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าปีเนี้ย math เยอะกว่า verbal
อืม
อืม verbal ประมาณสองสามข้อแต่ก็ทำไม่ค่อยได้ <laughs> มันถามเป็นแบบ
อ๋อเขาบอกภาษาอังกฤษยากมาก
ใช่คือมันถามแบบศัพท์อย่างเดียวเลยอะแบบว่า มีคำศัพท์ให้สิบคำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เติม synonym สอง acronym หนึ่งแล้วแต่ศัพท์ที่เราจะแบบเลือกเติมลงไปอะ
part math นี่คือทำอะไรบวกลบเลขเหรอหรือว่าเป็นยังไง
เหมือนปัญหาชาวปกติอะเขาเรียกว่าซูโดกุหรืออะไรพวกนั้นเหรอใช่ใช่เป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่แล้วก็มีแบบว่าเป็นแผนผังมาอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าอันไหนไม่เข้าพวก
อ่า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  แล้วหลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เอ่อทำ aptitude test เสร็จมันก็จะมีไปทำ assessment ป่ะ activity อีกวันหนึ่ง
ใช่อีกวันหนึ่ง ใช่
มันเป็นยังไงบ้างพอเล่าได้ไหม
คือมันมีรอบแรกกับรอบเช้าใช่ไหมคือเพื่อนหนูอ่ะแบบมิวอิดอ่ะไปอยู่รอบเช้ากันหมดเลยแล้วคือเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นไรแล้วรอบบ่ายก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่เงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเจอเพื่อนใหม่แล้วไม่เห็นเพื่อนเก่าสักคนนะมันรู้สึกโล่งเหมือนกันนะทีเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรคืออยากแนะนำว่าให้
อ่า
make friend ไว้ก่อนตั้งแต่แบบตอนที่ได้ป้ายคล้องคอมาเลยว่าเราอยู่กลุ่มไหนอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ make friend กับเพื่อนในกลุ่มที่อยู่ในแถวกันพอเข้าไปในห้องเขาก็จะมีเวลา สิบห้า นาทีแรกเป็นแบบเหมือน ice breaking ให้แบบเล่นเกมด้วยกัน
เออ เออ
ซึ่งเขาบอกว่าเกมพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปทุกๆรอบ แต่ว่าที่ถามเพื่อนมารอบเช้ากับรอบบ่ายอะเหมือนกัน ก็คือเขาให้ต่อแบบเส้นสปาเกตตี้ขึ้นไปสูงๆ แล้วก็เอามัชเมลโล่ตั้งอยู่บนยอด แล้วเนี่ยกลุ่มนี้ชนะแดดสูงสุด
ต่อยังไงอ่ะมันจะต่อกันได้ไง
เขาเขาเขามีเชือกกับมีเทปให้
อ๋อ
ก็คือใช้แค่พวกนั้นต่อต่อขึ้นไป ใช่ห้ามล้ม
อ๋อคือต่อยังไงก็ได้
ต่อยังไงก็ได้
ให้มาร์ชเมลโล่อยู่สูงที่สุด
ใช่แล้วก็แบบไม่เอียงไม่อะไรเงี้ยเขาจะเอาแบบเหมือนไม้เมตรอะมาวัด
อืมอันนี้
สิบห้านาทีแรกเสร็จแล้วเขาก็จะมีเคสมาให้เราแก้
อืม
คือเป็นเคสที่แบบว่าได้เคสเดียวกันทั้งห้องแล้ว you ก็ come up with แบบ innovation idea หรืออะไรก็ตาม
เป็นกลุ่ม
ใช่เป็นกลุ่มมาแบบช่วยปัญหานี้ทุกคนแบบช่วยกันหมดเลยคือแล้วแต่ว่าตัวเองจะ express ออกมายังไงว่าฉันจะเป็นแบบตัว support เธอนะฉันจะเป็นคนแบบคิดด้านนี้ด้านนี้นะคือแล้วแต่เราเราก็จะมีครูคนนึงเขาแบบคอยนั่งจดว่าเราแบบทำอะไรบ้าง
อ่า อ่าอ่า อ๋อ
เขาจะนั่งอยู่ตรงแบบโต๊ะเดียวกันกับเราเลยคือมันเป็นโต๊ะกลมอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งเขาก็จะจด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 
ก็คือหลักๆก็คือมีเคสให้ทำอ่ะแล้วก็มีต้องต้อง
อืม
present ด้วยไหมต้องแบบ pitch ด้วย
มีมี present กลุ่มละไม่เกินสองนาที
อืม อ่าก็ไป
ใช่จะ present กี่คนก็ได้แต่ว่าเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้
ไอเดีย โอเค
present แค่แบบสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้คือถ้าจำไม่ผิดมีดินน้ำมันมีกล่องกระดาษแบบ
อ้าวใช้สไลด์ไม่ได้เหรอ
ใช้สไลด์ไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์ห้ามเปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้นนาฬิกาแบบที่มันเป็น Apple Watch เงี้ยเข้าไม่ได้ต้องปิดเขาเขาจะมีแค่ของพวกนั้นนะที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วก็ให้เราดัดแปลงเอา
ขอคำแนะนำสำหรับน้องๆที่ดูอยู่แบบกำลังจะมาจะมาสัมภาษณ์แหละมีคำแนะนำในการสอบสัมภาษณ์ยังไง
อืม อย่างแรกเลยก็คือต้องเตรียมตัวต้องเตรียมตัวดีๆเลยแบบว่า ถามพี่เฟิร์นก็ได้ว่าเขาจะถามคำถามประมาณไหนบ้าง แล้วเราก็ลอง list มาก่อนว่า ถ้าเจอแบบนี้เราจะพูดแบบนี้นะ แบบนี้นะ เป็นแบบ bullet point อะพยายามอย่าจำให้จำเป็น bullet point เอา พูดภาษาอังกฤษเยอะๆก็ได้มั้งแบบว่าพูดคนเดียว พูดกับเพื่อน เราจะได้ไม่กังวลเวลาพูดภาษาอังกฤษขนาดนั้น
Assessment activity ถ้าเกิดว่ามันมีมาอีกรอบสองเนี้ย
อืม
เอออยากจะแนะนำคนที่ต้องเข้าไปฟาดฟันในที่นี้ยังไง
พยายามเป็น extrovert ห้ามทำตัวเป็น introvert เด็ดขาด มีของอะไรให้โชว์ให้หมด พยายามพูดกับเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ย participate เยอะๆ ถ้าสมมติรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแบบออกความเห็นตรงส่วนนี้ได้ก็พยายาม support ในส่วนอื่นเอาให้เราแบบมีส่วนร่วมนิดนึงอ่ะเขาจะได้ไม่โหวตเราออก
มีคำแนะนำอะไรสำหรับน้องที่เอ้ยต้องต้องเผชิญทั้งทุกด่านสองวันเนี้ยคือแบบทำควรทำอะไรก่อน
กินขนมไหมเออกินขนมพยายามทำให้ตัวเองแบบมี
อ่า
energy เยอะๆ คือถ้าสมมติรู้สึกว่าถ้ามี
เออ
energy เยอะอะมันจะสามารถทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างได้แบบว่าเต็มที่มากกว่าคนที่แบบไม่ค่อยมี energy
คืออย่างสัมภาษณ์นี่มันก็ไม่ใช่แค่แบบไปพูดแล้วก็จบหรือว่า
ใช่
เออ assessment activity ก็ไม่ใช่ไปนั่งคือมันทุกอย่างมันเหมือนต้องใช้แรงหมดเลยอะนะ
อืม ใช่ เหมือนสัมภาษณ์เราก็ควรจะแบบยิ้มอย่างเงี้ยนี่ก็ยิ้มยิ้มตลอดเลยตอบก็ยิ้มตอบไม่ได้ก็ยิ้ม
เออ
<laughs> ยิ้มไว้ก่อน
หลังจากที่สอบติดเออขอถามย้อนอดีตนิดหนึ่งว่าทำไมถึงแบบมาเรียนกับเรารู้จักเราได้ยังไง
อย่างแรกเลยก็คือพี่ชายเรียน
อ่า
คือพี่ชายอะเข้าไปก่อน แล้วคือเขาก็บอกว่าพี่เฟิร์นแบบติวให้เยอะมาก คือเขาอะเคยยื่นรอบแรกไปแล้ว แล้วเขาไม่ติวอะไรเลย อย่างเงี้ย แล้วพอเขาไม่ติดเขาก็เลยแบบไม่ได้ต้องหาที่ติวแล้วกลายเป็นว่าพอเราเห็น
อ่าอ่า
port ของพี่ทั้งสองอะตั้งแต่รอบแรกกับรอบสองเอามาแบบเปรียบเทียบกันเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหพี่เฟิร์นช่วยเยอะอยู่นะพี่เฟิร์นช่วยเยอะมาก
อ่า โอ้ต่างกันเยอะอ่า
แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนใน MUIT ที่เขาเรียนกับพี่เฟิร์นด้วยแล้วคือแบบโห
อ๋อ อ๋อในมีเยอะมาก
รุ่นพี่ทุกคนแบบรีวิวว่าพี่เฟิร์นแบบคุยได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบคุยได้ตลอดเรื่องอะไรปัญหาอะไรคุยเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องรอ
อ่าอ่า หลังจากมาเรียนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีมากรู้สึกแบบตัดสินใจไม่ผิดรู้สึกขอบคุณตัวเองที่แบบว่ามาเรียนที่
อ่า
Phil เพราะตอนแรกแบบเราก็เล็งไว้แบบสองสามที่อะไรเงี้ยว่าจะเรียนที่ไหนดีแต่สุดท้ายก็มาจบที่ Phil แล้วก็รู้สึกแบบโอเคดีแล้วตัดสินใจถูกมากอย่างงี้
จุดจุดนี้เราแบบอยากจะบอกอะไรตัวเองในอดีตที่อาจจะเคยกำลังแบบเครียดเกี่ยวกับการสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมีอะไรอยากบอกตัวเองตอนก่อนสอบติดบ้าง
อืม รู้สึกว่าเครียดอะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
คือเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงสิ่งที่เราทำมันถูกไหม เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะ
อืม
boost energy เยอะๆในขณะที่เราก็แบบเครียดอย่างเงี้ยพยายามกินของอร่อยอยู่กับเพื่อน
อ่า อืม
คือเราก็สามารถเครียดได้แต่ก็ต้องพยายามหาแบบวิธีแก้ไขมันให้มันไม่ดาวไปมากกว่านี้
อืมน้องๆที่กำลังอยากเข้า BAScii แบบอยากอยากฝากอะไรถึงเด็กรุ่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเราต่อไป
อืม <laughs> สู้ๆค่ะการสอบเข้าอ่ะมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรด่านแรกในการเข้าไปเรียนแล้วก็อนาคตข้างหน้าของเราถ้าสมมติเราผ่านด่านแรกเข้าไปได้เราเต็มที่กับด่านแรกเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบได้รู้สึกแบบนั้นเหมือนที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบลองพยายามกันพยายามให้เต็มที่เพราะว่าแบบมันมีแบบโอกาสเดียวเนาะ
อ่า อืมอืม
ในชีวิตอย่างเงี้ย
อืมน้อง
บ๊ายบายเรียนที่ฟิลค่ะ
โอเคหยุด